วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบแปด กระทรวงแรงงานและสวัสดิการสังคมได้ออกประกาศคณะกรรมการความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน เพื่อให้การดำเนินงานด้านความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน เป็นไปด้วยความเหมาะสมและมีประสิทธิภาพ โดยกำหนดให้นายจ้างที่ประกอบการดังต่อไปนี้ หนึ่ง การทำเหมืองแร่ กิจการปิโตรเลียมและปิโตรเคมี สอง การก่อสร้างต่อเติมติดตั้งอาคารสนามบินทางรถไฟถนนและงานก่อสร้างอื่นๆ สาม การขนส่งคนโดยสารหรือสินค้าโดยทางบก ทางน้ำ และทางอากาศ สี่ การโรงแรม ห้า ห้างสรรพสินค้า หก สถานีบริการน้ำมันเชื้อเพลิงหรือก๊าซ เจ็ด สถานพยาบาล แปด สถาบันทางการเงิน เก้า กิจการอื่นตามที่กระทรวงแรงงานและสวัสดิการสังคมได้ประกาศกำหนดไว้และมีลูกจ้างตั้งแต่ห้าสิบคนขึ้นไป ต้องจัดให้มีคณะกรรมการความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานภายใน สามสิบ วัน นับตั้งแต่วันที่ประกาศมีผลบังคับใช้ สำหรับสถานประกอบการใดที่มีลูกจ้างไม่ถึงห้าสิบคน ให้มีผู้แทนลูกจ้างอย่างน้อยหนึ่งคน เพื่อทำหน้าที่ร่วมกับนายจ้างในการดูแลความปลอดภัยในการทำงานของลูกจ้าง องค์ประกอบของคณะกรรมการ คณะกรรมการความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน เป็นองค์กรทวิภาคีที่ประกอบด้วย ผู้แทนระดับผู้บังคับบัญชาและผู้แทนลูกจ้างระดับปฏิบัติการ มีนายจ้างหรือผู้แทนนายจ้างเป็นประธาน และกำหนดให้มีจำนวนคณะกรรมการตามขนาดของสถานประกอบการดังนี้ หนึ่ง สถานประกอบการที่มีลูกจ้างตั้งแต่ ห้าสิบ ถึง เก้าสิบเก้า คน ให้มีคณะกรรมการไม่น้อยกว่า ห้า คน โดยมีนายจ้างหนึ่งคน กรรมการผู้แทนระดับบังคับบัญชาสองคน และกรรมการผู้แทนลูกจ้างระดับปฏิบัติการสองคน สอง สถานประกอบการที่มีลูกจ้างตั้งแต่ หนึ่งร้อย ถึง สี่ร้อยเก้าสิบเก้า คน ให้มีคณะกรรมการไม่น้อยกว่า เจ็ด คน โดยมีนายจ้างหนึ่งคน กรรมการผู้แทนระดับบังคับบัญชาสองคน กรรมการผู้แทนลูกจ้างระดับปฏิบัติการสามคน และเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานหนึ่งคน สาม สถานประกอบการที่มีลูกจ้างตั้งแต่ ห้าร้อย คนขึ้นไป ให้มีคณะกรรมการไม่น้อยกว่า สิบเอ็ด คน โดยมีนายจ้างหนึ่งคน คณะกรรมการผู้แทนระดับบังคับบัญชาสี่คน คณะกรรมการผู้แทนลูกจ้างระดับปฏิบัติการห้าคน และเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานหนึ่งคน การคัดเลือกกรรมการ ให้นายจ้างเป็นผู้คัดเลือกผู้แทนระดับบังคับบัญชา ส่วนการคัดเลือกผู้แทนลูกจ้างระดับปฏิบัติการ ให้ฝ่ายลูกจ้างเป็นผู้คัดเลือกตามหลักเกณฑ์ที่อธิบดีกำหนด โดยให้มีกรรมการอยู่ในตำแหน่งได้คราวละไม่เกินสองปี หน้าที่ของคณะกรรมการความปลอดภัย คณะกรรมการความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานนั้น มีหน้าที่ที่ต้องปฏิบัติคือ หนึ่ง คณะกรรมการต้องประชุมอย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้ง สอง สำรวจด้านความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพสิ่งแวดล้อมในการทำงานอย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้ง สาม รายงานและเสนอแนะมาตรการหรือแนวทางปรับปรุงแก้ไขเพื่อให้ถูกต้องตามกฎหมายว่าด้วยความปลอดภัยในการทำงาน และหรือมาตรฐานความปลอดภัยในการทำงาน เพื่อความปลอดภัยในการทำงานของลูกจ้าง ผู้รับเหมาและบุคคลภายนอกที่เข้ามาปฏิบัติงานหรือเข้ามาใช้บริการในสถานประกอบกิจการ เพื่อนำเสนอต่อนายจ้าง สี่ ส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมด้านความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานของสถานประกอบการ ห้า กำหนดระเบียบด้านความปลอดภัยมาตรฐานความปลอดภัยในการทำงานของสถานประกอบกิจการเพื่อนำเสนอต่อนายจ้าง หก จัดทำนโยบายแผนงานประจำปี โครงการหรือกิจกรรมด้านความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน รวมทั้งความปลอดภัยนอกงาน เพื่อป้องกันและลดการเกิดอุบัติเหตุ การประสบอันตราย หรือการเจ็บป่วยอันเนื่องจากการทำงานหรือความไม่ปลอดภัยในการทำงานเพื่อเสนอต่อนายจ้าง เจ็ด จัดทำโครงการหรือแผนการฝึกอบรมเกี่ยวกับความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน รวมถึงการอบรมเกี่ยวกับบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบในด้านความปลอดภัยของลูกจ้างหัวหน้างานนายจ้างและบุคลากรทุกระดับเพื่อนำเสนอต่อนายจ้าง แปด ติดตามผลความคืบหน้าเรื่องที่เสนอนายจ้าง เก้า รายงานผลการปฏิบัติงานประจำปีรวมทั้งระบุปัญหาอุปสรรคและข้อเสนอแนะในการปฏิบัติหน้าที่ของคณะกรรมการ เมื่อปฏิบัติหน้าที่ครบหนึ่งปีและนำเสนอต่อนายจ้าง สิบ ปฏิบัติหน้าที่เกี่ยวกับความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานอื่นตามที่นายจ้างมอบหมาย ประธานคณะกรรมการมีหน้าที่ เสนอผลการประชุมในเรื่องที่นายจ้างต้องดำเนินการเกี่ยวกับความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานต่อนายจ้าง ภายในเจ็ดวัน นับตั้งแต่วันที่ที่ประชุมมีมติ นายจ้างมีหน้าที่ต้องปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง ต้องปิดประกาศรายชื่อและหน้าที่รับผิดชอบของคณะกรรมการ ในสถานประกอบการอย่างน้อยสิบห้าวัน และส่งสำเนาต่ออธิบดีภายในสิบห้าวัน นับตั้งแต่วันที่แต่งตั้งคณะกรรมการชุดแรกหรือชุดใหม่ สอง จัดให้คณะกรรมการประชุมอย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้งและไม่ขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของกรรมการ สาม ในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุทำให้ลูกจ้างหรือบุคคลภายนอกสูญเสียอวัยวะทุพพลภาพหรือเสียชีวิต ให้เรียกประชุมคณะกรรมการโดยไม่ชักช้า สี่ นายจ้างต้องจัดให้มีคู่มือเกี่ยวกับมาตรฐานว่าด้วยความปลอดภัยในการทำงานไว้ในสถานประกอบการเพื่อให้ลูกจ้างหรือผู้เกี่ยวข้องได้ใช้ประโยชน์ ข้อปฏิบัติที่ได้กล่าวมาแล้วนั้นคือหน้าที่ของนายจ้างและลูกจ้างที่ต้องปฏิบัติเพื่อความปลอดภัยในการทำงานของทุกคน